สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องรถไฟไทยเช้านี้เราอยู่กันที่ RB 151 ช่วง บ้านห้วยเคียน อำเภองาว ช่วงบ้านห้วยเคียนอำเภอเมืองพะเยาแถวแม่กาครับเขตพะเยานะครับท่านผู้ชม ก็ เละเทะนะครับฝนตก 2-3 วัน เรามา ปรับปากแบบ 16 ปรับแบบใช้เวลา 40-50 นาทีนะครับเกือบชั่วโมงเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บ้านจำป่าหวายอำเภองาว ไม่ใช่ ครับส่วนมากเราอยู่ที่อำเภองาวเราก็เลยติดอยู่ที่งาว เดี๋ยวเราจะไปต่อ B157 แถวจำป่าหวาย ครับ ใกล้สถานีเมืองพะเยานะครับท่านผู้ชม ครับเช้านี้ก็ คลิปนึงครับ RB 151 เสา72 ต้นเสร็จมาละ ครับเหลือหัวเสาอีก 1 2 3 4 5 6 ต้นนะครับ72 ต้น ปรับ ปากแบบนะครับ เพื่อจะ เทหัวเสา ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม ช่องรถไฟไทยอัปเดตให้ท่านชมทุกวัน เดินเลาะ นี่ครับอากาศ เละนะครับวันนี้ก็ยังเละอยู่ ฝนเติมมาทุกวัน คานตั้งแต่เบอร์72มาถึงเบอร์26แล้ว ครับ ต้นที่ยังไม่ได้เท หัวเสา น่าจะก่อนปีใหม่น่าจะวางคานได้ ถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจคนทำคลิป เดี๋ยว เราไปต่อที่บ้านจำป่าหวายอำเภอเมืองพะเยา ก็รวมๆกัน งานละ3 นาที 4 นาทีก็ตัดเป็นคลิปยาวๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อเนื้อหาสาระที่ กระชับ RB 151นะครับบ้าน ห้วยเคียนนะครับตอนนี้เราอยู่บ้านห้วยเคียนเดี๋ยวเราจะไปจำปาหวายกัน เราอยู่ RB 151เดี๋ยวเราจะไปต่อกัน RB 157นะครับ ช่วง ตั้งแต่150 151ไปจนถึง152เป็นสะพานรถไฟที่ยาวที่สุดในประเทศ นะครับ ในประเทศไทยครับ ช่วงสายเหนือก็มี สะพานรถไฟที่ยาว ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ พะเยาเนี่ยครับ เพราะว่า151กับ152ก็100กว่าต้นแหละนะครับเป็นสะพานยกระดับ ไป153 154 155 156 157ที่เราจะไป ครับ ก็ร้อยกว่าเกือบ200ต้นนะครับ ไปจนถึงเมืองพะเยา ครับก็อัปเดตให้ท่านได้รับทราบกัน ครับ ช่วง อำเภอเมืองพะเยา แถวหน้ามอ นะครับเป็นสะพานยก ระดับรถไฟ ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเสาเกือบ200ต้นนะครับ เช้าก็ อัพคลิปให้ท่านชมคลิปจะได้ไป จำปาหวายต่อนะครับท่านผู้ชมงานเยอะวันนี้ ครับอากาศก็ สบายๆนะครับเอื้ออำนวย ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ครับไปเจอกันที่จำปาหวาย ครับแล้วก็รวบรวมคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอัปเดตกันทุกวันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โชคดีมีเงินใช้ถูกใจกดไลค์กดแชร์ 3,500 Subscribe ไปก่อนสวัสดีครับ